ครับ มาอีกแล้วครับ เจอกับผมอีกแล้ว ลุงป้าน้าอา หญ้าคาสังกะสี พบกับผมอีกแล้วครับ กับรุ่น 376 ครับ หุ่นยนต์คู่ใจผม หุ่นนี้คู่ใจผมนะครับ ในราคา 7 ล้านบาทครับ มื้อนี้สิให้เพิ่นกินหมากเผ็ดโซ่ให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาหยุดก่อน หยุดก่อน กินหมากเผ็ดโซ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แหนม
แหนม โอ้ อยากกินแหนมได้ป่ะนี่ครับ กินแหนมพร้อมครับ เห็นบ่ครับ รุ่นนี้ใช้ง่ายสะดวกสบายนะครับเด้อ บ่ต้องเติมน้ำมัน บ่ต้องเติมน้ำมันยากครับ บ่ต้องชาร์จแบตยากครับ มีน้ำอย่างเดียวก็พอนะครับเด้อ เดี๋ยวเอาน้ำให้เพิ่นกินก่อนเด้อครับเด้อ เอากินน้ำ กินน้ำ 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 โอ้ย โอ้ย กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
Oh my God.
คือเป็นจั่งซั้นบาดนี้ คือเป็นจั่งซั้นบาดนี้ โอ้ย หิวน้ำแฮงครับ หิวน้ำแฮงครับ เครื่องนี้ เหล็กทั้งดุ้นนะครับ เหล็กทั้งดุ้นครับ เดี๋ยวผมจะตีโซ่นะครับเด้อ ตีโซ่พ่อแม่พี่น้องมึงครับ ตีโซ่ไปเลยครับ
เออ
เป็นยังบาดนี้
เอ้า เจ้าให้ข้อยมาเฮ็ดหยังไงนี่ เจ็บไปนี่นะ
เป็นการแสดง โอ้ มันเป็นการแสดง เอาบาดนี้หุ่นยนต์เครียดครับ ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้ว เป็นการแสดง โอ้ย มาแม่ มาแม่